ใหม่ล่าสุดครับ จาก
งามมาหลากฉากแล้วเกิน
จ๊อบมนตรีครับ เอช วาย ดี
ขับโดยคุณจ๊อบมนตรี บอกลายโดยคุณแจ็คมนตรี เอาดูดูดูอย่าลืมครับอย่าลืมที่บอกอย่าลืมที่บอกครับเคลียร์หน้ารถตู้ให้ผมหน่อย ที่เหลือ ตายเลย เอาเลย
ใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับสำหรับผู้ชมในแท็กนะฮะ
ผู้ชมในแท็กฮะ
ตอนนี้ท่อออกขวามือนะครับ
โอ้ยออกขวาด้วยขอบพระคุณครับ ให้มันสุดอย่างนี้เลยฮะพอ
ตอนนี้ผมผมไม่ว่านะครับตอนนี้ให้ดูได้นะครับใครๆก็อยากชมนะครับรถแรง
แต่ก็อยากชมนะ
ครับผม
อยากเป็นส่วนหนึ่งในประวัติศาสตร์ เอาเลย ถ้าพร้อมแล้วจ๊อบครับ เปิดเลย
ตอนนี้นะครับ กำเงินกันแล้วนะครับ
เอาละเฮ้ย
ที่หนึ่งนะครับหนึ่งแสนบาทนะครับที่สองนะครับห้าหมื่นบาทนะครับที่สามนะครับสามหมื่นบาทนะครับ
เฮ้ย
ตอนนี้เวลาที่ดีที่สุด
ผมผมว่าเขาไม่ได้กำตังพี่เขาเงินใส่ซอง
ครับผม ที่หนึ่งนะครับตอนนี้ยังเป็นหนุ่ยเป๋อสุพรรณอยู่นะครับที่สองเป็นช่างเบิร์ดนะครับเดี๋ยวมาดูครับคันนี้เวลาจะเป็นยังไง
เฮ้ยเดี๋ยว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 ผมจะบอกว่าบนเวทีครับระวังนะเพราะท่อเนี่ยมันเฉียงขึ้นไปหาท่านพอดีเลย บนเวทีนะ ระวังนะครับท่อออกฝั่งขวามือจะวิ่งเข้าหาท่านประมาณสี่ห้าองศาเลยขึ้นไปหาท่านเลยบนเวทีครับ ล้อหลังจุ่ม burn block เรียบร้อยแล้ว เมื่อพร้อมแล้ว burn ครับ ว้าว
โอ้โห
ไปกระจุยครับผมมือดังๆหน่อยฮะ
สุดยอดครับ เสียงดีครับ
จ๊อบมนตรีครับ
คันนี้นะครับ มาซ้อมอยู่หลายเที่ยวครับรถมีปัญหาทุกครั้งนะครับแล้วก็มาได้เวลาครับแปดศูนย์นะฮะ เดี๋ยวต้องมาดูครับรันนี้จะวิ่งเท่าไหร่ เอาละครับเดี๋ยวมาดูครับว่าเวลาจะเท่าไหร่นะครับ เอาละครับหลบนะครับฝั่งด้านเซ็นเซอร์นะครับพี่ครับอย่ายืนบังเซ็นเซอร์นะขออภัยด้วยนะครับ อย่ายืนบังเซ็นเซอร์นะครับ ตากล้องระวังด้วยนะครับใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับ
โอ้ย
ไม่ยกไม่ยกเวลาน่าจะ
ไปฮะ
เจ็ดไหม แปดจุดสองสองครับ
โอ้โห ปรบมือดังๆนะฮะ จัดไปครับ
ความเร็ว สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง เอาละครับ